ช่วงกระบี่ท้าชิง นี่คือกีฬาของคนกล้า ซ่า และไม่กลัวเจ็บ long board เป็นกีฬาแนว extreme ที่แตกลายมาจากกีฬาตระกูลบอร์ดอย่างสเก็ตบอร์ด แต่ long board ได้เพิ่มความท้าทายและท่วงท่าเข้ามา ทำให้กลายเป็นกีฬา extreme อีกแนวหนึ่ง นอกจากนี้ยังได้รับการออกแบบมาให้ใช้เป็นพาหนะ ในต่างประเทศ long board ยังใช้ในการเดินทางและการไถลลงจากเนินเขา ขณะเดียวกันก็สามารถเล่นได้บนทุกๆพื้นผิวของถนน จากความสามารถของกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่ประจักษ์สู่สายตาทุกคู่ พวกเขาคือวัยรุ่นใจกล้าที่ประกาศว่าพวกข้านี่แหละคือ longboard number one ยูริเทรน long board กลุ่มยูริเทรน long board ได้รวมตัวกันขึ้นกว่า สอง ปีแล้วครับ โดยมีเต้เป็นผู้ก่อตั้ง เจตนาของยูริเทรน long board คือให้ข้อมูลกับคนที่สนใจ เป็นศูนย์กลางของคนที่เล่น long board ทั่วประเทศ และที่สำคัญ ทุกๆคนในกลุ่มถูกการันตีความสามารถและความเป็นมือหนึ่ง แบบไม่มีใครเป็นรองใคร
Longboard ก็คือสเก็ตบอร์ดนี่แหละ มันคือสเก็ตบอร์ดประเภทหนึ่ง ออกแบบมาให้ใช้ในอีกรูปแบบหนึ่ง คือสเก็ตบอร์ดบ้านเราจะคิดว่าต้องเอามาเล่น trick อย่างเดียวต้องกระโดดต้องเตะ kickflip ทำอะไรอย่างนี้ แต่ longboard ก็คือสเก็ตบอร์ดที่ออกแบบมาให้ทำความเร็วได้มากกว่า หรือจะแบ่งเป็นถึงขั้นลงเขาเลยก็มีอืมมันท้าทายดีมันมันท้าทายแข่งกับตัวเองว่าเราต้องเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ เจอโค้งใหม่ๆ เจอถนนที่พื้นไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบคำนวณลายในการเล่น มันก็สนุกตรงนี้นะครับ
โอ้โห เห็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ที่ใครจะทำได้ เพราะกีฬาชนิดนี้มีความอันตรายสูง อุปกรณ์หลักๆที่ใช้นอกจากบอร์ดแล้ว ยังมีปลั๊ก ซึ่งก็คือแผ่นพลาสติกที่ติดกับถุงมือ มีความแข็งและหนาเป็นพิเศษ ใช้ประคองระหว่างการเลี้ยว และช่วยทรงตัวระหว่างการสไลด์ครับ Downhill เทคนิคแรกกับการปล่อยตัวให้พุ่งลงเขาด้วยความเร็วสูง โดยความเร็วอาจจะพุ่งได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่กล้าและบ้าบิ่นอย่างพวกเขากลุ่มนี้ และเพิ่มความมันยิ่งขึ้นครับ ด้วยการสไลด์เพื่อเพิ่มความเร็ว นอกจากจะท้าทายแรงลมแล้ว การดิ่งลงเขาด้วยความเร็วแบบนี้ คือความอันตรายที่คนขวัญอ่อน ห้ามลอกเลียนแบบอย่างเด็ดขาด Coleman Slide and Toe Slide ท่วงท่าสุดเร่าร้อน เทคนิคการสไลด์ ที่ผู้เล่น longboard ที่คิดจะก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง ล้วนต้องฝึกฝนให้ชำนาญ มันคือเทคนิคการ downhill ลงเขาที่มีความลาดชันด้วยความเร็ว ย่อเข่า เอนตัว คว่ำฝ่ามือระนาบกับพื้น แล้วสไลด์ให้ใจมันสะท้านแบบนี้ครับ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ณ วินาทีนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งพวกเขาได้ นี่แหละครับ สุดยอดทีม long board ระดับมือหนึ่ง
เทคนิคแรกๆนะครับ ก็คือถ้าเรามีแผ่นแล้วเนี่ยก็ต้องหัดทรงตัวก่อนอ่ะเราต้องยืนบนแผ่นให้ได้ให้ให้คล่องเหมือนว่ามันมันเป็นหนึ่งในอวัยวะของเราอ่ะเหมือนเราเห็นแผ่นเรากระโดดขึ้นไปยืนได้เลยอะไรอย่างนี้เราไม่กลัวมันแล้วเราไม่รู้สึกเกร็งงั้นเริ่มโอเคแล้ว อันดับที่สองก็คือหัดหัดไถพื้นราบธรรมดานี่แหละแล้วก็หัด carve คือซิกแซกไปเรื่อยๆอืมให้ชินแค่นั้นเองมันก็เหมือนการหัดขี่จักรยานที่แบบพอเราเป็นปั๊บเราก็จะแบบชินกับมันแล้วก็ขับซิกแซกทำอะไรกับมันได้มากขึ้นแล้วก็ถึงค่อยเริ่มไปลงเนินและลงเขาตามลำดับ
บทสรุปของมือหนึ่ง อาจไม่ใช่หนึ่งเดียวหรือหนึ่งคนเท่านั้น เพราะกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าความสามารถระดับมือหนึ่งของพวกเขา จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนรวมใจประสานพลังเป็นหนึ่งและต้องการย้ำว่าที่นี่เมืองไทยไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้
ผมฝันไว้ว่า อยากให้ เมืองไทยอ่ะเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกว่าแบบเออบ้านเราเหมาะกับการเล่น long board นะเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่แบบสวยงามหลายจังหวัดที่แบบ คนไม่ไปเที่ยวกันแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันมีกิจกรรมให้ทำได้เหมือนกันอย่างเช่น long board รักมากครับเพราะว่าทุกวันนี้ที่อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มได้ทุกวันนี้เจอกันมากกว่าเพื่อนอีกก็เพราะ long board นี่แหละมันทำให้แบบเราสร้างสังคมใหม่ขึ้นมาได้ เออเป็นเพื่อนสนิทแบบเพื่อนแท้กันเลย
นี่แหละครับกับอีกหนึ่งความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึง สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างคุณค่าพลังกายพลังใจแด่ผู้ที่หลงรักมันอย่างสุดขั้ว จำไว้นะครับว่าหากคิดจะเล่น ต้องกล้าและทำให้สุดขั้วเหมือนพวกเขา ยูริเทรน long board กระบี่มือหนึ่ง